สำหรับคลิปวิดีโอนี้มาพบกับเหรียญอลิซาเบธ เหรียญแรก เป็นเหรียญอลิซาเบธที่สอง ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เป็นเหรียญสองเพนนี นิวเพนนี เป็นเหรียญเก่าโบราณที่ค่อนข้างจะมีราคาสูงและหายาก สำหรับเหรียญที่สอง ควีนอลิซาเบธที่สอง ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ด้านหลังจะเป็นนิวเพนนี เป็นเหรียญสิบเพนนี จะมีรูปสิงโตสวมมงกุฎ เหรียญนี้ก็มีความต้องการของนักสะสมเป็นอย่างมาก มีราคาสูง เป็นสองเหรียญที่ไม่ควรพลาดในการเก็บสะสม